สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์โดยคุณครูขวัญคนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะโครงงานวิทยาศาสตร์คืออะไรนะคะ ถ้าเกิดเราพูดถึงโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้ค้นพบความรู้ใหม่หรือสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ๆ ทางวิทยาศาสตร์ด้วยตัวของนักเรียนเอง แต่จะต้องอาศัยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในกระบวนการทำโครงงานนั่นเองนะคะ โดยโครงงานวิทยาศาสตร์ที่คุณครูพูดถึงนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ประเภท ประเภทแรกนะคะก็คือโครงงานที่เป็นประเภทการสำรวจ รวบรวมข้อมูล โครงงานประเภทที่2นะคะก็จะเป็นโครงงานในเรื่องของการทดลอง โครงงานประเภทที่3นะคะก็จะเป็นโครงงานในเรื่องของการสร้างสิ่งประดิษฐ์ และโครงงานประเภทที่4นะคะก็คือโครงงานในเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของโครงงานในแต่ละประเภทกันนะคะ ค่ะสำหรับโครงงานประเภทแรกนะคะ ก็คือโครงงานที่เป็นการสำรวจและรวบรวมข้อมูลนะคะ ซึ่งโครงงานประเภทนี้จะเป็นโครงงานที่เก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อหาสาเหตุของปัญหาหรือสำรวจความคิดเห็นนั่นเองนะคะสำหรับตัวอย่างของโครงงานประเภทนี้นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น โครงงานการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลของภาคใต้ หรือโครงงานการสำรวจพืชในชุมชนของนักเรียน หรือบริเวณของโรงเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นโครงงานประเภทที่ 2 ก็คือโครงงานการทดลอง โครงงานประเภทนี้นะคะจะต้องมีการออกแบบการทดลองที่ชัดเจน มีการตั้งสมมุติฐานกำหนดตัวแปรต้นตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม การที่เราออกแบบการทดลองนะคะเพื่อเป็นการศึกษาผลการทดลองว่าเป็นไปตามสมมุติฐานที่เราตั้งไว้หรือไม่นะคะ โดยสุดท้ายแล้วเราก็จะต้องมีการสรุปผลที่เกิดขึ้นว่าตรงกับที่สมมุติฐานตั้งไว้หรือไม่นะคะสำหรับตัวอย่างของโครงงานการทดลองนะคะ ก็จะมีให้เราเห็นพบเจอได้เยอะนะคะ ครูจะยกตัวอย่างมา1โครงงานนะคะ ก็คือโครงงานยากันยุงจากพืชสมุนไพร ก็วิธีการออกแบบการทดลองนะคะ นักเรียนก็อาจจะต้องหาพืชสมุนไพรมากกว่า1ชนิด เพื่อมาเป็นตัวแปรต้นที่เราจะต้องศึกษาว่าพืชสมุนไพรชนิดไหนที่มีประสิทธิภาพในการกันยุงได้ดีกว่ากันนะคะ ก็ยกตัวอย่างพืชที่นักเรียนหามาก็อาจจะเป็น 1 ตะไคร้ 2 มะกรูด หรือ 3 จะเป็นขิงนะคะ อันนี้ครูก็ยกตัวอย่างมาให้เราดูนะคะ ต่อไปโครงงานประเภทการสร้างสิ่งประดิษฐ์ โครงงานประเภทนี้นะคะเป็นโครงงานที่เราจะต้องมีการประยุกต์ความรู้ทฤษฎีหลักการต่างๆทางวิทยาศาสตร์นะคะ เพื่อที่จะมาสร้างเป็นชิ้นงานชิ้นใหม่หรือ ต่อยอดจากชิ้นงานเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ โดยจะต้องอาศัยเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นชิ้นงานใหม่ขึ้นมานะคะ โดยวัสดุเหล่านี้ที่ครูพูดถึงอาจจะเป็นวัสดุที่เหลือใช้ หรือวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราเองนะคะ ตัวอย่างโครงงาน การสร้างสิ่งประดิษฐ์นะคะ ก็ตัวอย่างเช่น โครงงานการประดิษฐ์เครื่องควบคุมการรดน้ำนะคะ หรือ 2 โครงงานการสร้างสิ่งประดิษฐ์เครื่องกดเจลล้างมือด้วยไม้ไผ่เป็นต้นนะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโครงงานประเภทที่ 4 นั่นก็คือโครงงานทฤษฎีนะคะ สำหรับโครงงานประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงงานที่มีลักษณะเป็นการหาความรู้ใหม่ เป็นการขยายหรือเป็นการขยายแนวคิดเดิมที่มีอยู่แล้ว หรือเป็นการพิสูจน์ ทฤษฎีเดิมเพื่อหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะคะ สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของประเภทโครงงานทั้ง 4 ประเภทนะคะ แต่การที่เราจะเลือกทำโครงงานใดโครงงานหนึ่ง นักเรียนจะต้องคำนึงถึงหลาย สาเหตุและปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้ได้มาซึ่งหัวข้อโครงงานที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งการคิดและการเลือกหัวข้อโครงงานนะคะ เราจะต้องคำนึงถึง 1. ความเหมาะสมของระดับความรู้ของนักเรียนเองนะคะ ว่าโครงงานชนิดนี้ที่นักเรียนเลือกมาเนี่ยเรามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ 2. ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ นักเรียนจะต้องคำนึงถึงว่าวัสดุที่เราจะใช้ ในชุมชนเรามีไหม ในโรงเรียนเรามีไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาได้ เราก็สามารถที่จะเลือกทำโครงงานในหัวข้อนั้นได้นะคะ 3. ในเรื่องของงบประมาณ นักเรียนจะต้องมีการ สำรวจด้วยว่า ถ้าเกิดเราเลือกทำโครงงาน ชนิดนี้นะคะ เราจะต้องใช้งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ และ จะเพียงพอไหมในการสรรหาในการทำโครงงานของกลุ่มนักเรียนนะคะ และ 4 ระยะเวลา ระยะเวลาเหมาะสมกันไหมกับที่คุณครูกำหนดให้เวลาเท่าไหร่ เราต้องมาดูด้วยนะคะว่าหัวข้อที่เราเลือก จะต้องใช้เวลา 1 เดือน 2 เดือนหรือ 3 เดือนนะคะ และ 5 สำคัญมากก็คือความปลอดภัยของแหล่งความรู้ นั่นหมายความว่าเราทำโครงงานของเราแล้ว เราจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองด้วยนะคะ ว่าเราทำไปแล้วเราจะมีความปลอดภัยหรือไม่นะคะ ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็จะอยู่ในส่วนของขั้นตอนการทำโครงงานนะคะ ซึ่งขั้นตอนการทำโครงงานนะคะ จะต้องประกอบไปด้วย 1. ชื่อโครงงานได้หมายความว่าเมื่อเราได้หัวข้อปัญหามาแล้วนะคะ ว่าเราจะทำโครงงานเรื่องอะไร เราต้องมีการกำหนดชื่อของโครงงานให้ชัดเจนนะคะ 2. ชื่อผู้จัดทำไม่ว่าจะเป็นรายเดียวรายกลุ่มหรือว่าจะเป็นคู่นะคะ ก็ระบุให้ครบนะคะ 3. ชื่อที่ปรึกษาของโครงงานนะคะ ว่าเป็นคุณครูหรือ ผู้เชี่ยวชาญท่านใดนะคะ 4 หลักการและเหตุผลที่จะกล่าวถึงเนื้อหาหรือว่าทฤษฎีที่เกี่ยวข้องที่นักเรียนเอามาใช้ในโครงงานของนักเรียนนะคะ และข้อที่ 5 นั่นก็คือวัตถุประสงค์นะคะ ว่านักเรียนทำโครงงานเรื่องนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะต้องการศึกษาอะไรนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของสมมุติฐาน ซึ่งในข้อนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องมีทุกโครงงานเนาะ จะขึ้นอยู่กับประเภทของโครงงานนะคะ ว่านักเรียนทำโครงงานประเภทไหน ถ้าเป็นโครงงานประเภทการทดลอง เราก็จะต้องระบุสมมุติฐานให้ชัดเจนนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 นะคะ ก็คือวิธีการขั้นตอนการดำเนินงาน นั่นก็คือนักเรียนต้องมีการระบุวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ วิธีการทดลองนะคะ หรือว่าวิธีการดำเนินงาน เราดำเนินงานยังไงบ้าง มีข้อ 1 ทำอะไร ข้อที่ 2 ทำอะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นลำดับขั้นตอนให้ชัดเจน ข้อที่ 8 ผลที่คาดว่าจะได้รับ ก็คือเป็นสิ่งที่นักเรียนคาดหวังไว้ว่า เมื่อนักเรียนทำโครงงานเรื่องนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะคาดหวังอะไรกับโครงงานเรื่องนี้นะคะ และ 9 นะคะ ก็จะเป็นส่วนของเอกสารที่อ้างอิง นั่นก็คือเอกสารที่นักเรียนไปศึกษาข้อมูลค้นคว้าเพิ่มเติม นักเรียนไปสืบค้นมาจากแหล่งใดนะคะ ให้นักเรียนเอามาอ้างอิงในตัวของการนำเสนอผลโครงงานของนักเรียนด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทุกคนนะคะดำเนินการทำโครงงานปฏิบัติลงมือเสร็จสิ้นเรียบร้อยดำเนินมาถึงจนถึงขั้นตอนการเขียนรายงานโครงงาน อันนี้นะคะก็จะขึ้นอยู่กับคุณครูที่ปรึกษาหรือว่าคุณครูที่มอบหมายนะคะ ว่ารูปแบบของรายงานนะคะว่าจะให้เขียนในขอบเขตประมาณไหนนะคะ ก็จะมาถึงในขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือขั้นตอนการนำเสนอโครงงาน ซึ่งการนำเสนอโครงงานนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการจัดพิมพ์เป็นรายงานเต็มรูปแบบนะคะ หรือว่าจะทำเป็นตัวแผนพับ สรุปเฉพาะใจความสำคัญหรือเนื้อหาที่มีความสำคัญนะคะ ให้ผู้อื่นได้ทราบโครงงานของเรานะคะ ว่านักเรียนศึกษาเรื่องอะไรได้ผลมาเป็นยังไงนะคะ หรือจะทำมาในรูปแบบของป้ายนิเทศนะคะ ไว้นำเสนอกับบุคคลอื่นๆ ที่อาจจะอยู่ทั้งภายในโรงเรียนเดียวกัน แต่คนละชั้นเรียนหรือเพื่อนๆต่างโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการนำเสนอโครงงาน ซึ่งค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแล้วก็เขาเรียกว่าบริบทของโรงเรียนของนักเรียนด้วยนะคะสำหรับโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สนุก เพราะว่านักเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะ ก็ถือว่าครูขวัญก็คิดว่านักเรียนคงจะมีความสุขในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ทุกๆเรื่องนะคะ และขอให้นักเรียนนะคะมีความสนุกตั้งใจเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์เป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกในคลิปการสอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ